น เรื่องการทำธุรกิจการดำเนินการยังไงบ้างเราก็ลงมือเลยค่ะ
ครับ
ก็คือลุยกันกับคุณพ่อสองคนตอนแรกยังไม่มีทีม
อืม
เราก็ลุยกันเลยสองคน
อืม
สวนอยู่ตรงไหน เราเห็นสวนเราลงเลยค่ะ
ก็คืออันดับแรกคือแต่เราเชื่อมั่นแล้วว่าปุ๋ยตัวนี้มันใช้ดีแน่
ดีจริงใช่เพราะเราทดลองมาเองค่ะว่าปุ๋ยตัวเนี้ยดียังไง
ครับ ครับ
เราก็ลงมือเลย เราไปเจอคำถามแรกที่เกษตรกรเห็นหน้านะคะ
อืม
หน้าอย่างนี้เหรอมาขายปุ๋ย
ดูแล้วไม่น่าจะขายนะน่าจะขายพวกเพชรพวกพลอยอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็เลยอึ้งค่ะ หน้าแบบนี้ก็ขายปุ๋ยเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
ไปไม่เป็นเหมือนกัน
ไปไม่เป็นเหมือนกันอึ้งเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็เลยแนะนำเขาว่าเนี่ยปุ๋ยเราดียังไง
ทำไง อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ปุ๋ยตัวเนี้ยมันลงไปอยู่ในดินนะคะ
ต้องดินข้างๆต้นไม้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ข้างๆพืชที่ปลูกไว้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ถามเขาว่าต้นไม้ของคุณมีปัญหาอะไร เราถึงจะสามารถจี้ลงจุดว่าไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยมันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็แนะนำให้เขาสามารถใช้ได้ต้องใช้ปุ๋ยสูตรนี้สูตรนี้หรือว่าสูตรนี้นะคะแนะนำเขาให้เอาปุ๋ยปริมาณเท่าไหร่
ครับ อืม
แนะนำไปเราต้องติดตามผลด้วยว่าที่เราแนะนำไปเนี่ย
ครับ
เกษตรกรเนี่ยเขาทำตามที่เราแนะนำหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ปฏิบัติจริงจังแค่ไหนก็คือเราต้องโทรเรื่อยๆอะค่ะคุณกายใช
โทรติดตาม่ เราจะได้มีข้อมูลด้วย
ใช่แล้วเราทั้งทางโทรศัพท์นะคะเราก็ต้องติดตามถึงที่บ้านเลยค่ะว่าเขาได้ใส่ปุ๋ยเราจริงอย่างที่เขาพูดไหม
ครับ ฮะ
ใช่
อืม
ก็ใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งเหมือนกันกว่าเกษตรกรแต่ละคนจะให้ความเชื่อถือ
โอ้โหมันเป็นชีวิตเขาเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนาข้าวนาหนึ่งไม่ใช่เอาปุ๋ยอะไรมาให้ก็ไม่รู้ถ้าใช้ผิดประเภทตายทั้งนาตายเลยอย่างนี้
ค่ะ ใช่เสียชื่อเสียงด้วยค่ะใช่เพราะว่าเราออกไปแนะนำนี่เราออกไปแนะนำชาวบ้านแถวบ้านเรา
ก็ใช่สิ ครับ ต้องรู้จักกันแหละ
ใช่ต้องรู้จักกันอย่างนี้โอ้โหเลิกคบกันเลย
ถูกต้องไม่คุ้มด้วยไม่คุ้มไม่คุ้ม
น่ากลัวมากใช่ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้เราต้องเจาะลึกจริงๆแล้วก็พยายามหาข้อมูลอาจจะหาจากเพื่อนๆในกลุ่มบริษัทด้วยกัน
อืม ครับ
ว่าเนี่ยตอนนี้ทางนางมีปัญหาเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะทางศูนย์เชียงใหม่ศูนย์สุรินทร์ศูนย์ศรีสะเกษเนี่ยจะช่วยเหลือนางยังไงได้บ้าง
อืม มีข้อมูลไหมอะไรต่างนี้
ใช่ก็จะส่งข้อมูลให้กันเรื่อยๆค่ะ
ที่พูดมาแสดงว่าคนที่ทำงานเขาเรียกผู้นำบริษัท
ค่ะ
ของบัวทิพย์เนี่ยนะ
ค่ะ
เกื้อกูลซึ่งกันและกันดีมากเลยอย่างนี้
ใช่จะติดต่อกันตลอดมีปัญหาคุยกันได้
คอยให้ข้อมูลคอยส่งข่าวสาร
ค่ะคุยกันได้ตลอดไม่มีหมกเม็ด
ครับแต่ผมก็เชื่อท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะในไลน์คิดดูแล้วกันโทรศัพท์เกือบไหม้อะ
โอ้โห
คือเล่นกันทั้งวันทั้งคืน
กระหน่ำเลยค่ะ
ตีสองตีสามเล่นอยู่คิดดูเลย
เครื่องเจ๊งไปแล้วก็มีค่ะ
เขาให้ข้อมูลไงเขาแลกเปลี่ยนความเคลื่อนไหวโอ้
ใช่ค่ะ อ่ะวันนี้คนนี้อยู่ไหนวันนี้คนนี้อยู่ไหนอย่างเงี้ยค่ะใช
ผม ว่าทำอะไรอยู่อะไรข้อมูลโห่แบบต้องยอมรับว่าเขาเกื้อหนุน
ใช่ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากที่เนี่ย
ใช่ค่ะเหมือนพี่เหมือนน้องค่ะดูแลกันบางคนอายุมากกว่านางก็มีบางคน
60-70ก็มีนะ
บางคนอายุน้อยกว่านางก็มีค่ะเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้
ครับ ไม่ถือชั้นวรรณะ
ไม่ถือค่ะคุยกันสนุกสนานเฮฮา
ครับ
เวลามีการอบรมที่ไหนก็จะแชร์กันตลอดว่าอาทิตย์นี้เดือนนี้ไปอบรมที่จังหวัดไหนบ้างเงี้ยค่ะก็จะมีตารางอบรมเรื่อยๆสมาชิกไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับข้อมูล
ครับ ครับ
จะมีข้อมูลแล้วก็มีปัญหาของแต่ละสมาชิกแต่ละท่านเนี่ยมาแชร์กันตลอดค่ะ
ยิ่งเดี๋ยวนี้เร็วมากนะเพราะว่าเนี่ยเรากำลังนั่งคุยยังไม่ได้ออกทีวีเนี่ย
ค่ะ
เราออกทาง Facebook แล้วก็
เรียบร้อยแล้ว
ไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราช้ากว่าเขาอีกอะคิดดูเลยเนี่ย
ถูกค่ะใช่แล้ว
ที่การทำงานกับบัวทิพย์เนี่ยโอ้มันสนุกนะง่ายดูง่ายด้วยนะ
สนุกค่ะง่ายๆค่ะ
ครับ
ค่ะรื่นเริง
ผมถามนิดนึงเคล็ดลับในการสร้างความสำเร็จในฐานะที่เป็นศูนย์ประจำจังหวัดเนี่ยมีเทคนิคยังไงฮะ
ต้อง อันดับแรกเลยนะคะ
ครับ
ต้องเชื่อใจในตัวผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้มัน
ครับ
คุณต้องมีความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยสามารถดูแลต้นไม้ของคุณได้แน่นอน
ครับ
เมื่อคุณมีความเชื่อมั่นคุณสามารถที่จะก้าวข้ามความยังไงอะเขาเรียกว่าอะไรคะก้าวข้ามความคิดที่ว่ามัน
ลังเล
ลังเลอ่ะปุ๋ยตัวนี้ช่วยไม่ได้แน่นอนก็คือมันจะก้าวข้ามไปอะค่ะบางคนอาจมองว่าปุ๋ย
แสดงว่าเราก็ต้องลองใช้ดูก่อน
ใช่
ใช่ไหมใช้ดูก่อน
คืออยากให้เปิดใจอะค่ะพูดง่ายๆเปิดใจ
เอาไปใช้เปรียบเทียบได้ไหมกล้าท้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะ
ได้ค่ะท้าได้เลย ได้ค่ะ
ปุ๋ยแบบเดียวกันเนี่ยนะไปใช้เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเปรียบเทียบเลยว่าต้นนี้ใส่ปุ๋ยยี่ห้ออื่นต้นนี้ใส่ปุ๋ยบัวทิพย์
อันนี้ สัก 3-4 ยี่ห้อก็ได้
ได้ค่ะผสมเลยแต่คุณก็วางแปลงห่างกันหน่อย <laughs> จะได้เปรียบเทียบได้ถูกว่าปุ๋ย
ก็ต้นห่างกันหน่อยไง
ใช่เอาป้ายปักไว้เลยค่ะใส่เมื่อไหร่เดือนไหน
บัวทิพย์ บัวไม่ทิพย์ <laughs> พวกนี้ต่อไปเรื่อยสัก10 ต้นน่ะ10 ยี่ห้อ
ค่ะได้
โอ้โหที่กล้าวัดขนาดนั้นเลยบัวทิพย์
ใช่ไม่แน่จริงไม่กล้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมานี่เอาไปให้ลูกค้าใช้นี่ เคยถูกตำหนิเรื่องอะไรมากที่สุด
เรื่องปุ๋ยตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ย ใช้ไม่ได้ผลมั่งโอ้โหเอามาหลอกขายมั่งคุณภาพไม่ได้เรื่องอะไรพวกนี้มีไหม
ไม่มี โอ้ยคิดไม่ออกเลยค่ะ <laughs> ว่าชวนตำหนิเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
คือเกษตรกรส่วนใหญ่ที่นำไปใช้นะคะผลตอบรับกลับมาที่นางได้รับนะคะก็คือปุ๋ยดีจริง
ครับ
ใช้ดีจริง ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงค่ะ
เอาไปขายก็ได้ราคาเพราะมันเป็นอินทรีย์
ใช่ช่วยบำรุงดินนะคะ
ครับ
ที่บ้านจะทำนาข้าวรับประทานเอง คือ
ใช้บัวทิพย์อย่างเดียวเหรอ
พอ ใช่ค่ะใช้
มีเคมีเข้าไปผสมไหม
บัวทิพย์ไม่ค่ะจะใช้สูตร1รองพื้น
อืม
แล้วสูตร2เราก็ตามระยะเวลาของเขาอะค่ะเพื่อช่วยกระตุ้นเขานะคะ
ครับ ไปหวาน
ใช
เพ่ราะอย่างแถบภาคอีสานเขาจะใช้ปุ๋ยนิยมปุ๋ยเม็ดมากกว่าเพราะสะดวกในการหว่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะไม่มี
เพราะฉีดเขาไม่ค่อยคล่องไม่เหมือนภาคกลางภาคกลางเขาจะชอบฉีด
ไม่เขาไม่ค่อยนิยมค่ะใช่
ก็นั่นนะฮะ
ก็คือพอลองไปติดต่อรถไถให้เขามาไถนาให้ไถ
ไถดิน
เกี่ยวรถเกี่ยวค่ะขอโทษค่ะ
พอรถเกี่ยวอ่ะ
รถเกี่ยวไม่กล้าลง
ทำไมอ่ะมันดก
เขาไปเหยียบแล้วเขามันยุบมาค่ะ
โอ้มัน
ดินมันยุบค่ะ
<laughs> ดินอ๋อดินมันร่วนซุยเกินไปปกติมั่นแข็งปังในภาคอีสาน่เนี่ย
ใช ใช เขาไม่กล้าลงเขาบอกอย่าให้ผมลงเลยครับสิ
<laughs> เดี๋ยวรถจม
ผมไม่กล้าลงจริงๆใช่รถจมค่ะก็เลย
เดี๋ยวรถจมใช่ไหม
จำเป็นต้องเกี่ยว
อืม
ข้าวผลผลิต
ดกไหม
ดก
รวง
รวงหนารวงใหญ่ค่ะแล้วเมล็ดสวยไปขายที่โรงสีบอกว่าอุ้ย
หนึ่งรวงใหญ่ใช่ไหม
ข้าวทำไมสวยจัง
อืม
แล้วเวลาไปหุงรับประทานนะคะเรา
ขึ้นหม้อเหรอ
ใช่คุณการลองสังเกตนะข้าวตามท้องตลาดไม่มีกลิ่น
ไม่ค่อยหอมธรรมดา
ใช่
อันนี้แบบหอมฉุยเลยเหรอ
หอมแล้วพอเราทานนะคะข้าวมันจะหวานออกหวาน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 นะคะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติจริงๆแล้วมัน
อืม
กินแล้วมันอร่อยอะค่ะกินข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาก็ได้
โอ้โหพูดแล้วอยากกินมากเลยนะเนี่ย <laughs> พูดแล้วอยากกินมากท่านผู้ชมเอางี้เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมสนใจมีเบอร์โทรไหม
ค่ะ มีค่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจติดต่อไปได้นะคะสลินยานะคะรัตนถาวรกิตินะคะอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเบอร์โทรค่ะ 0862622411
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าเรื่องราวดีๆเรามาเขาเรียกว่านำมาฝากท่านผู้ชมทุกช็อตทุกเวอร์ชั่นเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมดูว่า สินค้าปุ๋ยบัวทิพย์อินทรีย์มันดีจริงหรือไม่คำตอบก็เห็นอยู่แล้วครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญจากบริษัท TRM หรือปุ๋ยบัวทิพย์นะครับที่เกียรติร่วมรายการขอบคุณครับ ติดตามชมรายการรวยทั่วไทยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ